หาเก็บผักไปกินกับข้าวก่อน ไปดูดัน แต่งไม่สมบูรณ์เลย ไม่รู้ว่ามันร้อนหรือมันเป็นอะไร นี่มันเขียวมาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเขียวมันจะตายอีกหรือเปล่า เอาใจยาก โอ้นี่ผักสลัด ผักสลัด ผักสลัด เฮ้ย สวยแท้วะ ว้า สวยแท้วะผักสลัด ขมไหมเนี่ย อู้ ผักอะไรวะเนี่ย อยากได้พันธุ์เด้ เดี๋ยวเอาไว้ให้ เดี๋ยวเอาไว้ให้มันแก่เว้ย เอาดอก เอาเมล็ดมัน มันออกดอกหรือเปล่าเนี่ย อันแก่ๆข้างล่าง เดี๋ยวยาย ดึงออกก่อนเด้อ เดี๋ยวยายเขาเก็บก่อนเด้อ มาเก็บแตงกวาไม่ตั้งใจจะเอาผักสลัดได้ผักสลัด วันนี้จะห่อข้าวมากินในสวน ไปเอาข้าวมากินในสวน กินกับน้ำพริก กินหมูเมื่อวานอิ่ม <laughs> ใบอันนี้ ผักเคลผักเคล แล้วก็ ขึ้นช่าย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เอ้ย ห่อข้าวมากินในสวน ห่อมาเดินมา เห็นไอ้นี่มันสุกเยอะ แวะเก็บ นี่สตรอเบอรี่มาตอนกลางวันเก็บได้ เออ เมื่อวานกินหรูหรามาเห่า วันนี้กิน <laughs> กินเหมือนยาจก <laughs> เอ๊ะ คุยด้วยแล้วนะ ไอ้เนี่ย กินไอ้เนี่ยเนี่ย ปลาร้าเรานี่ เจียวปลาร้า เจียวบองว้าย อันนี้เอาไว้ก่อนเด้อ มันไม่มีที่ใส่ มือหนึ่งถือ มือหนึ่งถือจานข้าว มือหนึ่งเก็บ เออ ผักก็ เหลือจากที่ว่ากินไอ้นั่นเมื่อวานด้วย มีไข่สองอัน เออ ถาดมันน้อยโพด เออ ช่างเถอะ เอาธรรมชาติบ้านนอก อืม เอ็นพี่หมื่นเดินแวบๆอยู่ทางไหน มา กินข้าวกัน อืม อืม อันนี้ไม่แบ่งไม่เบิ่งแล้ว หมดเดี๋ยวนี้แหละ ปลาร้าสับ ปลาร้าผัด อืม อืมข้าวหุงไม่ได้ใส่ข้าวเหนียวมันร่วนอ่ะ อืม อืมลูกพรุน อืม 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 อร่อยกว่าในบ้านพักเยอะเลย หวาน อืม อืม แฟนยายมาแล้วน่าจะให้แกชิมดู มันอร่อยกว่าในบ้านพักเยอะเลย แต่น่าเสียดายเป็นโรค เดินชมสวน ผักนี่ดูสิ อืม
Ja, ja, ja. Oh. Und wie viel Kilo wiegst du jetzt? Hm? Wie viel Kilo wiegst du?
นั่นนี่เฟีย
Geschlachtet noch nicht vier?
อืม
Ich hoffe mehr. Ich hoffe. Kannst dich täuschen. Fehlern.
<laughs> ใส่กัน <laughs> อืม อืม ลืมนะกินไม่ได้พูดไม่ได้จา <laughs> กินแบบนี้คิดถึงสมัยก่อนเนาะ เปิดกระปุกปลาร้ามา หอม โอ้ยโยนไม่ถึง เราจะให้ลองชิมดู อาหารหลักของเราเนาะสมัยก่อน ปลาร้า พูดถึงก็ไม่รู้จักเบื่อเนาะ กินทุกวัน น้ำพริกปลาร้าอย่างนี้นะ เวลาไปดำนานะ อิ่ม ว่าจะกินผลไม้โชว์ กินไม่ได้แล้ว ไม่ไหว อิ่ม แล้วค่อยกิน <laughs> อืม ตอนแรกว่าจะกิน กินไม่ไหวละ เอาไว้ก่อน ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำงานต่อ เดี๋ยวค่อยมากิน อืม อิ่ม นอนดีกว่า อิ่มแล้ว